ตอนนี้เตี่ยเขาทำยังไง
เขาก็ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
อ่า
ตอนนี้นะ
ใช่ แล้วก็อ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง คือไม่รู้จะจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
แต่ อยากให้รู้ว่า เขายังอยู่ไม่ได้ไปไหน
แม่รู้สึกอะไรบ้างฮะตรงนั้น
ก็คิดถึงเตี่ยเนี่ย
คิดถึงเตี่ยเนาะ ตอนนี้เตี่ยทำ
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่ท้อหรือหมดแรงรู้สึกเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่ร่างกายมันจะเจ็บป่วยอ่ะ
อืม
คุณแม่ลองเข้ามาในห้องนี้ดูใช้เวลาอยู่กับตัวเองในห้องนี้ แล้วมันจะช่วยได้
แต่รู้ปัญหาก่อนที่จะรู้เตี่ยเป็นคนบอก
บอกว่าอะไรครับ
อืม
เตี่ยบอกว่าอะไรแม่
ว่าจะไปทำบุญแล้วมันยุ่งเตี่ยก็เลยเขาก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นใครบอก
อืม
เพราะว่าจะไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยฝัน
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่า ไปไม่ได้แล้วงานมันเยอะ
อืม
แล้วก็คนที่ไปบอกแล้วแม่จะเอาอะไรใส่ทำบุญก็เลยชี้ไปเอาปิ่นโตมาก็มีมดเกาะข้างปิ่นโต
อืม
พอหยิบขึ้นมดก็หล่นที่พื้น เราก็บอกเอายามาฉีดเตี่ยบอกไม่ต้องใช้น้ำ
อืม อืม
ก็พอฝันได้อาทิตย์เดียวเรื่องมันก็เกิด มันก็เลยหนัก
คืออ๋อเตี่ยจะมาเตือนอยู่ตลอด
เตี่ยช่วยได้
เวลาจะมีปัญหาหรืออะไรเดี๋ยวนะผมกลับไปเดี๋ยวนะเตี่ยอ้วนผอมเนี่ย
เตี่ยสมทมไหม
ใช่
เตี่ยสูงสูง เตี่ยสูง
คนที่ไปหาคุณเตี่ยเหรอ
ไม่ใช่
ใครนี่
ข้างนู่นข้างนอกนู่นปูนู่น
ข้างนอก
ใช่พระหน้าตาคืออันนู้นเลยคนนู้นเลย
อ๋อ
หนูก็เลยโฟกัสไปที่ ปู่นี่แหละเป็นคนเรียกมา
อืม
เพื่อบอกว่ามาช่วยมันหน่อย
แต่นี่ว่าถึงเวลามั้งนะ นี่ไปช่วยงานวัดมาก็ไปอธิษฐานที่ในโบสถ์
อ๋
อ่านี่ไง
ว่า
อ
นี่ไง
ว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ช่วย
ครับ
ปัญหาให้เราก้าวก้าวให้พ้นวิกฤตอันนี้
โอ้ยสาธุกับหลวงปู่ด้วยเลย คุณแม่นอนตรงนี้
ใช่นอนกับหลาน
เนาะ นอนกับฝ้าหลุม
อ่า หันหัวไปทางทิศ
ที่ตะวัน
ก็คือหันหัวออกนอกบ้าน
จ้ะ
หันหัวไปทางทิศเหนือ
แต่เขาก็ให้หันหัวขึ้นเหนือ
อ่าใครใครเขา
เราก็เลย เคยมีอ่ะเพราะเราไปเจอใครอะไรเงี้ยเราก็ดูเราก็ถามเขา
จริงๆนะถ้านอนออกนอกนอกบ้าน
ครับ อืม
จะทำให้สมองเราเนี่ยวุ่นวาย
คุณอ๊อฟมานี่ อือฮึ
อืม
กระสับแล้วเราก็จะกระสับกระส่าย
ครับ
เราต้องนอน
ขึ้นเหนือ
อ่าขวาง
อ๋อ
อ่าแล้วอ่าจากข้างบนฝ้าเนี่ยนี่แหละโค้งเฉือนๆข้างบนเลยกับพัดลมไอ้ไฟ
ครับ อืม
อือหือไม่ดีเท่าไหร่
อือฮึ
จะปวดก็จะปวดตามน่องตามขา
เออใช่ตอนนี้เป็น
ครับ
เนี่ยเนี่ย
อยู่
สิ่งที่เจอเลยแม่นี่คือหนึ่งกระจก
อ๋
กระจก
แม่นอนอยู่โดยที่หัวเนี่ยเจอกับกระจกอ่าสองเนี่ย
อ อืม
หน้าต่าง
หน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เปิดอยู่แล้วถูกไหมคุณแม่
จ้ะเมื่อก่อนก็เปิดดูอ่ะ
แม่เจอฝ้าหลุมอย่างที่พี่โอบอก
อ่า
นี่ไงฝ้าหลุมอีก
นี่เลย
อ๋อ
อ่า มุมเชือดเฉือนทั้งหมดตรงนี้แม่โดนหลายอย่างเลย
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่แม่นอนอยู่ตรงนี้
เสียสุขภาพ
ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋ออืม
เสียสุขภาพ
เดี๋ยวมีทางแก้
อืม
หลักๆใหญ่ๆเลยว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดแค่เรื่องของฮวงจุ้ยในบ้าน
จ้ะ อืม
มันเป็นชัยภูมิ รอบบ้านแม่ด้วย
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวว่ากันตรงนี้นะ
จ้ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราต่อด้านนอกครับไป อ่ะเดี๋ยวผมขอเดินไปแค่สองคนครับแป๊บเดียว
ถามหนูหรือยัง
ฮะ
ถามหนูหรือยัง
ถามแล้วไปไปยังให้ออฟ
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในนี้
ตอนนี้คุณเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ตรงประตูได้เลย แต่มากเหนือสิ่งอื่นใดคือ
ครับ
มีเสียงผู้ชายคนหนึ่ง
อ่าฮะ
อยู่หลังบ้านแล้วก็ตะโกนบอกว่ามาทางนี้มาทางนี้
หมายถึงให้เราไปทางนี้
เออ
ทางไหน
มาจากหลังบ้านตรงนู้น
ด้านนู้นเหรอ
ใช่
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูพื้นที่เพราะว่าผมเห็น เห็นพลังเห็นสิ่งหนึ่งเนาะที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ที่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันนะฮะอ่ะซ้ายมือครับซ้ายมือคุณอ๊อฟเห็นอะไรบอกด้วยนะ
ผู้ชาย
มีศาลด้วยอ่ะ
เออศาลอะไรอ่ะ
ตรงนี้มีศาลด้วยนะครับ
ศาลอะไรอ่ะ
คุณเห็นอะไรไหม
ตัวเห็นผู้ชายแต่ทำไมมีชุดไทยผู้หญิง
ผู้ชายอยู่ตรงไหน
ก็ดูเนี่ยนะเนี่ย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 
ไหนนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกขยับไปนิดนึงอ่ะนั่นเลยพี่เจเนี่ย
อยู่ตรงศาลเลย
ใช่ ทำไมไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะ
อ่าฮะ
หนูงง
ผู้ชายลักษณะเป็นไงครับ
คล้ายๆปู่คนนั้นแต่ผมไม่ขาวเท่าคนนั้นแล้วก็ข้างล่างก็คือเป็น ไม่ใช่จุกกระเบนสีขาว
อ่าฮะ เป็นคนโบราณไหม หรือเป็นคนในยุคปัจจุบันเนี่ย
ก็เป็นคนแก่
อ่าฮะ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ยุคไหนเพราะว่าการนุ่งผ้าแบบนี้มันบอกไม่ได้
อ่าฮะ
เออ
อ่ะเพราะฉะนั้นผมขอเข้าไปข้างในอีกนิดนึงครับคุณอ๊อฟ ซ้ายมือนะ คือลักษณะเป็นศาล ศาล เจ้าที่นะฮะเหมือนศาลเจ้าที่หรือเปล่า
สัตว์ไม้ มีชุดผู้หญิงอ่ะ แต่ทำไมไม่เห็นผู้หญิง
คือ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่คนงานที่คอยเก็บเก้าอี้ต่างๆนะฮะเขาเจอกันเยอะมาก
คนเรามาก
มีใครเคยเห็นผู้ชายไหมครับในนี้
ไม่เคยแต่มีคนงานเขาเห็นว่าเป็นปู่
เคยเห็นว่าเป็นปู่
แล้วทำไมถึงมีชุดไทยผู้หญิงนะคะ
ก็ไม่ก็อยู่ต้นต้นมะขามเทศใหญ่เขาว่ามีนางไม้แต่พี่ชายพี่ชายคนที่เสียไปเขาเคยเห็น แล้วแต่ที่เขาถูกที่มีแฟนนั่นคือเขาถูกหวย
มีนางไม้อยู่ ก็เลยตั้งศาลให้ว่างั้นเถอะ คุณอ๊อฟไม่เห็นนางไม้ใช่ไหม
เปิดผู้ชาย
เห็นแต่ผู้ชายอ่ะผมขออนุญาตเขายืนอยู่ตรงไหนครับ
ตกศาลนั่นเลยค่ะพี่เจ
ผมเข้านะผมเข้านะ ตอนนี้ผมเข้ามา บริเวณศาล นะครับ เขายืนอยู่ไหนคุณออฟ
ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่นี่แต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 ่
ยืนอยู่ไหน
ตัวที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างนอกนั่นคืออะไร
ไหนไหนไหน
คือมันมีช่องอะค่ะแล้วมันก็ ก็เห็นเป็นแบบเงาเหมือนแบบคือวิ่งตัดไปตัดมาแล้วซึ่งสูงขนาดนั้นมันไม่ใช่คนไหม
สูงด้วยเหรอ
หน้าตรงนั้นน่ะคือช่องข้างหลังอะค่ะ มันเป็นวิ่งมันเป็นคนวิ่งอยู่ข้างนอกจริง
วิ่งอยู่ข้างนอกสถานที่เหรอ
ๆใช่ตามช่องเนี่ยมาเห็นคนวิ่งตัดช่องไปช่องมาอย่างเงี้ย
อืม
คุณลุง อย่ายืนเฉยบอกหนูก่อน
คุณลุงตรงนี้ใช่ไหม
คุณลุงอ๋อเข้าใจแล้วชอบ ชอบไปอีกเอ้า
คุณลุงหัวเราะ
ใช่คือหัวเราะชอบใจแล้วก็แบบว่า
อ่าฮะ
เฮ้ย
อ่ะถ้างั้นผมขออนุญาตนะ ผมขออนุญาตเข้าไปดูนะเอ้ย
นี่นี่นี่พี่เจหนูหนูขออนุญาตอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
หนูเข้าใจแล้วทำไมมีชุดไทยผู้หญิง
ทำไม
ขออนุญาต ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายแหล่ผีทัดอะไรก็แล้วแต่ละ
อืม
เนี่ย ที่มีคนถามว่าเคยเห็นผีเป็น แอล จี บี ที ไหม
อืม
นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่าง
นี่ไหน นี่คุณกำลังจะบอกว่า
แต่ว่า
เป็นดวงวิญญาณ แอล จี บี ที คิว
คือหนูไม่รู้ว่าเป็นเพราะสิ่งที่นำมาถวายแล้วทำให้ท่านเป็นชอบกับเรื่องแบบนี้ชอบที่จะใส่ชุดแบบนี้แล้วหรือเปล่าหรือว่า
อ่าฮะ อ่า
ท่านเป็นตั้งแต่แรก
อุ้ย
ไม่รู้จริงๆอันเนี้ย
เหรอ
แต่คือท่านไม่พูดไง
อัน อันนี้ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ ถ้าสมมติมองว่าเป็นลูกขัดเทวดา
ก็ก็ช่วยปกปักรักษาได้ปกปักรักษาได้ก็คือรุกขเทวดาก็คือมากับต้นมะขามต้นนั้นต้นมะขามเทศต้นนั้น
คุณได้ยิน
ใช่เพราะทุกร่องมันมีคนแบบว่าวิ่งตัดไปตัดมาตลอดเลย
คุณได้ยินเสียงไหม คุณได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
เหมือนมีอ่ะถ้าผมมองว่าอาจจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอยู่ในนี้แล้วกันอ่ะ
มา ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาคุยนะคุณอ๊อฟ ผมสามารถเดิน
เราไม่ไปได้ไหมตรงนั้นน่ะ คุณลุง
คุณจะปล่อยให้ผมเข้าไปคนเดียวได้ไง อ๊อฟ คือมีบางสิ่งกำลังดูเราอยู่รอบๆที่อยู่ด้านนอกถูกไหม
เออใช่
คุณเห็นอะไร
นะพอฉายไฟไปหาย ค่อยๆชัดคืออาหาย
ฉายไฟแล้วมา ใช่ปะ
ไม่ใช่ฉายไฟแล้วหาย
อ่า
ค่อยๆชัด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 
อ่า
หาย ข้างนอก
อยู่ข้างนอกนะ ตอนนี้
ข้างนอกฝั่งนู้นด้วย
อุ้ย
วัดจากระยะทางอ่ะ
เลยฮะฮะ ใช่ ฮะ เต็มเลยเหรอ
ข้างนอกฝั่งนู้นเลย เยอะมาก มีคนคนหนึ่งยืนกันเลย คนนี้ที่เห็นอยู่คือกันแล้วคือกันว่าหยุดอย่าเอาไป
ไม่ให้เราออกไป
ไปให้ข้างหลังเขาออกมา
อุ้ย จริงป่ะ
เออ
คือกำลังจะออกมาทางเนี้ยเหรอ
มีบางตมีบางตนที่เล็ดลอดออกมาแล้ว
อืมนี่นี่นี่คนผมลุก
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเห็นแบบ วิ่งผ่านช่องนู้นช่องนี้วิ่งวิ่งตัดไปตัดไปตัดไปตัดมาอยู่
อ่าฮะคือมาถึงด้านนอกนี้นะฮะก็คือเป็นจุดที่บริเวณที่ คุณออฟเนี่ย เห็นว่าเขามองมาทะลุช่องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ตากผ้านะฮะ
อ่าแล้วมันวิ่งได้ยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวิ่ง
ก็คือมันเป็นราวตากผ้าไงมันวิ่งตัดไปตัดมาได้ไงอ่ะ
คืออะไรตอนนี้คืออะไร
ต้นไม้
คุณเห็นอะไรอ่ะ
นี่คือเต็มเลยอ่ะคือตั้งกัน
ฮะ
อะไรอ่ะ
นั่นนะ
นี่คุณออฟบอกว่า นั่งอยู่บนต้นไม้เต็มไปเลย
บ้าไม่เข้าได้ไหม
ตอนกลางวันกับคืนต่างกันเลยเนี่ยเริ่มต่างแล้วเนี่ย
เริ่มต่างเพราะว่าตอนแรกพี่โอเดินมาถึงด้านหลังนี้
เริ่มต่าง
พี่โอยังแซวหนูอยู่เลยว่าเย็นนะ
นู่น นู่นเข้าไปถึงนู่นเลย
อ่าฮะ
ต้นกล้วยตรงสุสานสองสุสานเนาะ
คือตอนนี้พี่โอบอกว่าพลังงานวิญญาณเต็มไปหมดเลยเหรอ
อ่าใช่ตอนนี้อยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
อยู่ฝั่งนู้นออฟบอกว่า
มีคนกันอยู่คนหนึ่
มีคนคนหนึ่ง
ง
กันอยู่ว่าไม่ให้วิ่งข้ามมานี่
แต่ก็กันได้ไม่หมดหรอกมันก็มีส่วนบางส่วนที่แบบวิ่งออกมาแล้วอะไร
รู้สึกจะมีคนบล็อก
ใช
มีคนบ่ล็อกไว้ให้
รออันนี้คือเจ้าป่าช้าหรืออะไรไหม
นะ
ไม่รู้ล่ะ
ผมรู้เรียกว่าอะไร
เจ้าที่
อันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีน้ำล้อมรอบนะพี่โอ
ใช่ครับ
น้ำนี่คือน้ำเสียนะ
อ่าใช่น้ำเสียน้ำนิ่งด้วยไม่เคลื่อนไหวด้วย
ไม่ ไม่ได้เป็นน้ำที่ดีถูกไหม
ใช่
ถ้าสมมติว่า
น้ำไหลมาจากคลองชลประทาน
ไหลออกมาจากคลองชลประทานแต่ถูกมากักไว้อยู่ตรงนี้
ค่ะแต่แต่ทีนี้แต่ทีนี้มันเดี๋ยวนี้คนมันลงลงเชือดมั่งอะไรมั่ง
ลองเชือด
เชือดหมู เชือดเชือดสัตว์เชือดหมูนะลงเลือกหมูลงหมู
เชือดอะไร
บางทีก็มีคนเสียชีวิตจมน้ำอะไรเงี้ยมันเป็นน้ำไหลผ่านอยู่แล้ว
ลงฆ่าสัตว์
และข้างหลังนี้คือ
ที่ของเขา
ห่วงซุย
เออที่ของเขาเกิดมาก็เห็นเขามีของตัวเนี้ย
ปากพลอย
ครับ อุ้ย ใครบอกปากพ้อย
เนี่ย
ใครปากพ้อย
ไม่รู้ เขาบอกปากพลอย
เราไม่สามารถข้ามไปจนถึงนู่นได้เดี๋ยวผมจะอยู่แค่กลางๆพื้นที่นะ คือคุณฮอปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนขวางทางเพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณที่อยู่
ก็ง่ายเขาต้องมีพลังมากพอที่จะกันทั้งแนวนี้ว่าห้ามไกลใครห้าม เดินเกินมาจากกูอ่ะ
คนที่เสียชีวิตอีกคนหนึ่งคือแฟนแฟนเก่าคุณแม่
อ่าอยู่บ้านหลังนี้อ่าอ่า
คุณพ่อหนูเหรอ
ไม่ใช่เพราะพ่อของพี่สาวอันนี้ลูกบุญธรรมขอมา
อ่าพ่อพี่สาว
อ่าฮะ
เลี้ยงมีลูกคนเดียว
คราวนี้ผมไม่แน่นะเผื่อผมได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมขออนุญาตคือห้องห้องนี้ เสียชีวิตนานยังครับ
หกร้อยสองปีได้แล้วนะ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ได้มีแต่ แฟนคนแรกของพี่แน่นอนค่ะปิดไปซะ
เขาก็บอกให้มารื้อไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่เลยเลย
คุณเห็นอะไรบ้าง
เพียบ
พี่โอโอโอเนี่ยพี่โอเห็นอะไร <laughs>
เดี๋ยวนะ
พี่โอเห็นอะไร
แต่เก้เสียงโอโอไม่ใช่พี่นะเสียงมาจากข้างหลัง
ไม่ใช่พี่โอ
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังนี่โอ้แก
เฮ้ยป้า
จริง
ไม่ใช่พี่โอ
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกัน
เฮ้ย
จริง
เสียงคนแก่กว่าพี่โอ
คนแก่อยู่ข้างหลัง
ได้ยินไหม ผมพี่โอ
นึกว่า
ไม่ใช่เสียง
พูด
ไม่ได้พูด
พี่โอ
ใครได้ยินบ้าง
นี่ก็ได้ยิน
เพราะว่าเสียงมันมาจากฝั่ง
ได้ยิน
ใช่ได้ยิน
นี่
นี้
เสียงโอก
พี่โอพูด
ไม่ ไม่ได้พูด
แต่เสียงมันมาจากฝั่งนี้
ไม่ได้พูดพี่
เสียงพี่โอ เฮ้ย
ได้ยินมาจากฝั่งนี้เหมือนกันเหมือนไหม
แต่เมื่อกี้เสียงแก่กว่านี้
อุ้ย
เป็นเสียงคนแก่
ไม่ใช่เสียงนี้ใช่ไม่ใช่
ได้ยินไหม
เป็นเสียงโอ้โอ้โอ้
ไอ้นี่ ไม่ได้เสียงอันนี้
โอ้ โอ้
ก็คิดเป็นเสียงพี่โอเหมือนกัน
อืม
ก็หันไปเพราะหันเราหันตามที่มาของเสียง
อ่า
หันไปปุ๊บ ไม่มีใคร
ก็ได้ยิน
พี่โออยู่ฝั่งนี้
นี่ก็ได้ยินจากฝั่งนี้เหมือนกัน
หยุด อยู่แค่นั้นแหละพอ